ป๊าดพี่น้องคักขนาดดูน้ำหวานครับเต็มเอียดไม่มีรูไม่มีรูว่างเลยพี่น้อง สุดยอดโคตรสวยอ่ะ ดูรังครับโอ้โห น้ำหวานเต็มเลยครับผม โอ้ยคักขนาดพี่น้องดูดิโอ้โหไม่จะโวย น้ำอะไรดีขนาดนี้พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง สองรังใกล้ๆกันครับห่างกันไม่มากประมาณยี่สิบเมตร ข้างทางอีกแล้ว ทางบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย จุงกระมาบนกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาหามิ้ม นะครับผม จากไม้ที่แล้วก่อนที่จะไปตีผึ้งหลวงครับพี่น้องก็เป็นสายเดียวกันแต่ว่ามันยาวหน่อย ครับผมขี่มาเรื่อยๆโอ้โหพี่น้องวันนี้ผมไปเจอมิ้มแต่ละรังนี่ ไซโลกว่าทั้งนั้นเลยใหญ่ๆทั้งนั้นครับแต่ร้างหมดเลยครับ แล้วก็มีรอยเดินหาโอ้โหเสียดายมาก ไม้ที่ผมจะไปดูก่อนหน้านี้คือไปมาไปมาทุกปีนะสองสามปีนี่แหละสองปีแล้วไม่เคยทานสักทีเสียดายครับผม ก็มาจอดตรงนี้ดูฝั่งตรงข้ามผมแล้วก็ตรงนี้เจอรังหนึ่งครับผมรังไม่ใหญ่แต่ว่ามาดูว่าน้ำหวานจะมีไหม ไปไปครับผมจะได้เสียเวลาไปหาดูมิ้มเลยดีกว่าครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสวยแล้ว เหมือนจะตรงที่ผมจะไปหามีมีคนการตัดไม้นะผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า เธอก็ภาวนาให้ไม่ถึงครับโอ้โหเซ็งเลยครับ กดจุดแป๊บหนึ่ง ผมควันแป๊บหนึ่ง ตัดไม้อีกแล้ว อ่ะไปครับผม เออเพิ่งต่อยเมื่อวานยังไม่หายปวดเลยนะพี่น้อง หัวนี่ยังปวดมากอยู่เลย <laughs> ไม่ไม่ถึงกับมากแต่ยังปวดอยู่เลยครับยังระบมอยู่ ใช้คำว่าระบมดีกว่า นะยังระบมอยู่ครับ มีอาการระบมอยู่ นี่อยู่ข้างในนี่ครับ ส่งควันไปก่อนพี่น้อง หางบัวใหญ่ครับ มาลุ้นน้ำหวานกันว่าจะเป็นแบบไหน อ่ะโอเคโดนแล้ว โดนแล้วนะครับผม มีสักครั้งบ่เห็น มีรังเดียวมั้งนี่ น่าจะมีแค่รังเดียวครับโอ้รังใหม่ด้วยพี่น้อง โอ้โหแต่เข้าไม่ได้ครับ โอ้โห เออ ค่อยแทง แทงปาก โอ้เจ๋วเจ๋วพี่น้อง มีกิ่งให้ยืนด้วย โอ้ จับมากโอ้โหน้ำแตกเออฮือร่วงครับ เถาวัลย์เยอะเลยน้อง กิ่งไม้ ไอ้ข้างล่างก็ตำ ตำพุง ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เอาละโอเค ไม่รู้ว่าฟองโอ้ยแทงท้องผมอีกแล้ว ไม่แน่ ตัดยังไงก็ไม่พ้นทักทีไอ้พวกกิ่งเถาวัลย์กิ่ง ไม่พึงประสงค์เนี่ย เยอะจริงๆโอ้โหถ้าดูครับไม่สังเกตจริงไม่หาไม่เจอครับ ต้องใจเย็นค่อยๆมองครับ ตัดทิ้งน้อง เดี๋ยวน้ำหวานจะแตกครับเฮ้ยโอ้น้ำหวานเต็มครับผม โอ้ โอ้สุดยอดอีกแล้วหมายนี้ เต็มหางเลยพี่น้อง ไม่ ปาด สดจุ่มกุ้ม <laughs> โอ้ ครับหนุ่มมันโคกบอกสดจุ่มกุ้มครับโอ้ลมลมลม โอ้โห น้ำดีน้ำดี สุดยอดเปิดหัวมาก็ดีเลยครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่ สุดยอดพี่น้อง <laughs> ก็ดีอ่ะโอ้โหรังแรกเอาแล้วครับผม โอ้ยผมคิดอยู่ว่ารังแรกรังเออทำไมรังเล็กแท้รังแรกแต่ไม่แปลครับผมน้ำหวานเต็ม สุดยอดครับผม ไปหาต่อครับโอ้ยคักขนาดคัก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 สนอมสนอม เอาละครับพี่น้องครับ หางที่สองครับผมฮือฮือ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เออตัดไม่ค่อยขาดเลยพี่น้องเออไกลๆนี่ รังที่สองรังไม่ใหญ่ครับผม ดูน้ำหวานจะดีเหมือนรังแรกไหม โอ้โหโดนแล้วครับ <laughs> ตัดบ่ขาดพี่น้องโอ้รังใหม่อีกแล้วพี่น้อง มีเสียงอะไรบินอีก ระวังนะพี่น้องอาจจะมีรังต่อรัง รังแตนนี่รังอะไร เอ้า หายไปไหนวะ ไม่เห็นนะพี่น้อง โอ้อันตรายมาก ดูให้ดีโอ้โหน้ำหวานดีแล้วพี่น้องโอ้ น้ำเต็มอยู่แล้วพี่น้อง โอ้รังใหม่ อุ้ย อันนี้แขวนไม่ได้ครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ยน้ำหวานดีที่สุดยอดเลยพี่น้อง ปาดคักคักคัก ปาดพี่น้อง ดูรังครับโอ้โห น้ำหวานเต็มเลยครับผม โอ้ยคักขนาดพี่น้องดูดิ โอ้เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังครับ ไอ้กล้องหลังครับพี่น้อง ปาดสวยขนาดครับเต็มเอียดเลย สุดยอดโอเคครับผม หาต่อครับ เอาละครับพี่น้องครับรังที่สามครับผม รังที่สามรังที่สาม หลังไม่ใหญ่ครับผม ไม่รู้รังแก่หรือยังเกาะอยู่กับต้นสาบเสือครับ อ่า โอ้โหน้ำหวานล้นๆอีกแล้วพี่น้อง ไม่ แถบนี้น้ำหวานดีเหลือเกินครับ โอ้โหนี่ครับ รังที่สาม น้ำหวานดีน้ำหวานดีแหม สุดจัดสุดจัด โอ้โหยังแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย รังเล็กแต่ว่าน้ำหวานเต็มครับ รอเจอน้ำหวานไซโลอยู่ครับ โอ้โห ยันนี่เลยพี่น้อง โอ้คัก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 ไปครับ ผูกรัง น้ำหวานนะพี่น้อง เต็มเอียดเลยครับ เต็มทุกรูเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราแค่เจอรังใหญ่ครับ สุดยอดครับผมไปตัดแล้วก็ไปแพ็คแล้วก็ผูกรังครับ เอาละครับพี่น้องครับรังที่สี่มาแล้วครับผมข้างทางนะฮะ เอ่อตอนนี้มิ้มเนี่ยเริ่มที่จะ หาได้ง่ายขึ้นบ้างแล้วนะครับเพราะว่าผมไปตรงนู้นข้างคลองก็ไม่มีเลยแต่ว่า ตรงข้างคลองเนี่ยมีป่าอ้อยอยู่เขาตัดแล้วพี่น้องตอนนี้เขาเริ่มตัดอ้อยกันแล้วนะครับหมายความว่ามิ้มที่อยู่ตามป่าอ้อย เริ่มทยอยออกมาแล้วแล้วก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะไม่เผาแล้วนะครับผมเขาจะไม่เผาแล้วเพราะว่า เอ่อทางรัฐบาลเขาก็ไม่สนับสนุนแล้วก็มันเดือดร้อนชาวบ้านด้วยแต่กับบ้านผมที่ผมเชื่อเอ้ยแถวผมขี่รถไปหาในบางพื้นที่ก็ยังเผาอยู่แต่ส่วนน้อยก็ผมเห็นเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เผาทุกที่เลย ป่านนี้เราไปดูรังที่สี่กัน สนามมาอีกแล้วครับผม โอ้โหไม่จะโวย น้ำอะไรดีขนาดนี้พี่น้อง แหม โอ้โหเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมายังเจอแต่เอ็นนางท่องอยู่เลยครับ อันนี้น้ำเต็มเลยพี่น้องดูดิ โอ้โห โอ้ยน้ำเต็มมากๆเลยพี่น้อง โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มีน้ำมิมขายนะครับผม มีน้ำผึ้งขายนะฮะโอเคครับผม สนอมสนอมไปหาต่อครับ โอ้โหพี่น้อง สองรังใกล้ๆกันครับห่างกันไม่มากประมาณยี่สิบเมตร ข้างทางอีกแล้ว หางบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย รังมันเลอะเลยครับ โอ้โห หัวน้ำสำแขนเดี๋ยวไปดูว่าน้ำหวานน่าจะเต็มนะว่าเต็มนั่นแหละโอ้โหถ้าเต็มนี่ โอ้สุดยอดหวานที่สุดครับวันนี้ครับไปครับ เอาละครับผม ไปครับ ส่งควันไปก่อนครับโอ้โห โอ้โหเบลอเลยครับพี่น้อง ไม่ อือหือ หือกินเหล็กในพี่น้อง ขออภัยครับกินเหล็กในครับผมยังผมสักขนาดผมซักเสื้อไปแล้วนะพี่น้อง กินเหล็กในยังมีอยู่เลย ที่โดนต่อยเมื่อวานเนี่ย โอ้โห น้ำเต็มเลยพี่น้องโอ้โห คักขนาดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด อะไรจะขนาดนี้ โอ้โห กรรไกรขาดซะมั้ง โอ้น้ำมันแตกครับ นี่เกิดจากเถาวัลย์ครับผม เอาละโอ้โหน้ำหวาน ดูครับมันเถาวัลย์ มันชอบทำงานแบบนี้แหละกีดขวาง อือหือเดี๋ยวมาเขย่าตรงนี้ครับ โอ้คักขนาด โอ้น้ำหวาน เต็มครับ เออ ไอ้ยะบินมาต่อยด้วย อือหือโดนไปหนึ่งดอก
เฮ็ดหยังเนาะ
ถ่ายคลิปตีพึ่ง ยังเลี่ยงๆได้ด้วยนะพึ่งบินอยู่พุ่นนะคอยสลัดอยู่พุ่น
ถึงใหญ่แท้
ไง เอาห้างบ่ล่ะ
เอา
อยากได้ห้างบ่
เอาไปกิน
เอาไปกิน มาจะใส่เนี่ย
ฮะ
มาจะใส่
พูนอยู่บ้าน
ไปใส่เนี่ย
น้องใหญ่
โจ้ย
นั่นล้นแล้ว ผมมีถุงไทยเลย
มีถุงบ่
บัว
บ่มีเดี๋ยวข่อยข่อยใส่ให้ เดี๋ยวจะข้าวก่อน
ห้างใหญ่บนห้างใหญ่ๆอยู่
ฮะ
ห้างใหญ่อยู่ดอก
นี่
คือเปลี่ยน ไอ้ตัวนี้ไปแล้ว
บอกว่าเขามีถุงไม้อยู่ ถุงไม้เขามีอยู่ สักครู่สักครู่อ่ะเฮ้อ โอ้หางอ่อนๆเลย
มันออกกัน นี่
ไปใส่นี่
ไปบ้าน
บ้านอยู่ใส่
น้องใหญ่เลย
หนองใหญ่มองไหนหนองใหญ่
นี่
ไปใส่มา
ไปคุณมาจือ
ฮะ
ไปงานเขา
โอ้
งานอันนี้ก็งานศพนี่
อ๋อ
ผมยังไม่ได้ไปขี้ข้านไป
โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
ยังทัดดีแล้วมองนั้นมีพึ่ง อ่านี่น้ำหวานพี่น้อง เกือบเต็มนะครับผม ส่วนรังก็อย่างที่เห็น โอ้โหหน้า หน้าผมจะไม่หายบวมเลยพี่น้องโดนผึ้งต่อยเมื่อวานเนี่ยหน้าผมเป็นคนที่แพ้ไม่แพ้ผึ้งนะ ต้องต่อยเยอะจริงถึงบวมขนาดนี้ครับ เนี่ยเฉพาะหน้าสิบกว่าตัวครับเนี่ยจะสิบกว่าตัวแหละเพราะผมวานผมดึงดึงเหล็กในออกมาเนี่ยโอ้โหเพียบเลยยังอยู่ที่หลังเหล็กในบางตัวยังบางอันยังเอาไม่ออกเลยพี่น้องอยู่ที่หัวครับ นี่ครับส่วนรังก็นั่นแหละแบ่งเข้าไปแล้ว นู่นเดี๋ยวไปนู่นแล้ว โอเคครับผม ว้าสนอมสนอมมันหมานครับ ไปครับหาต่อครับโอ้โหหัวน้ำใหญ่มาก โอ้โหงูตัวเบลเลอร์เลยพี่น้อง โอเคนี่ครับ พยายามซูมแล้วนะแต่ว่าโทรศัพท์มันซูมได้แค่นี้ครับ เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้อันตรายครับไม่รู้งูอะไร เข้าป่าก็ระวังด้วยนะพี่น้องโอ้โห เสียวไส้ครับผม ไปถอยถอยครับ ตีผึ้งดีกว่าเจอแล้วสองรังครับผมเอาละครับผมตอนนี้จะเจอ เจออีกแล้วนะครับผมไม่รู้รังที่เท่าไหร่จำไม่ได้ครับ แต่ว่ารังนี้ผมจะไม่แขวนนะครับผม เจองูฮะ เดี๋ยวจะรีบตีเดี๋ยวรีบออกครับผม มีสองรังนะผมเจอสองรังเดี๋ยวตีรังนี้ก่อน เฮ้ยตัวเบลอเลยครับผม เดินป่าก็ระวังด้วยครับ โอ้โห นี่ครับ ต้นพุทรา สุดยอดไปเลยครับ อ๋อไก่ตัดไม่เข้าอีก อู้มันห่างกันพี่น้อง ใบมันห่าง ใส่ต้องไปหมุน เอาละ เดี๋ยวนะ อือหือตัดไม่ขาดเลยครับ เอาละโอเค โอ้น้ำหวานดีครับผม สุดยอด ไป ทิ่มรังไว้ครับ ว้าย เสียวเสียวพี่น้องเสียว โคตรกลัวเลย โอ้โหน้ำโคตรดีพี่น้อง สุดยอด ไปอีกรังหนึ่งครับไปครับ โอ้ย ตกใจ โอ้รังแก่ครับ โอ้ไม่เต็มพี่น้อง ไม่เต็มกำลังใส่น้ำครับ ไม่เป็นไร ได้เต็มรังหนึ่งก็ยังดี น้ำดีอยู่แต่ไม่เต็มครับ อุ้ยหกหกไปไปครับผมออกจากตรงนี้ครับอันตรายมาก